ตอนนี้โควิดยังระบาดอยู่นะต้องระวังนะครับระวังระวัง ไม่ใช่ไปกินตักกันส่งเดชแก้วหรือปะ อันนี้ไม่ได้ว่าเขานะแต่คือว่าแก้วเขามีเยอะนะครับอืม แต่ผมเป็นคนกินโจ๊กแล้ว ใส่แค่ซีอิ๊วพอละเค็มๆนะครับพอเลยจบ ไม่ไปใส่อะไรเยอะหรอก ใส่เยอะแม่งกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวซะอืม เช้าๆแบบนี้มันต้องโจ๊กนะครับย่อยง่ายๆนะ หน้าตาน่ากินมากนะครับแล้วก็ โจ๊กร้านเนี้ยเขา ใส่กุนเชียงด้วย ยังไม่บอกนะร้านไหนนะยังไม่บอกยังไม่บอก เนี่ยนะใส่กุนเชียงด้วยนะ ให้ดูก่อน นะครับดูบรรยากาศก่อน ใครทายถูกแสดงว่า เคยเห็นและเคยกินนะครับ ผมยังไม่บอกนะว่าที่ไหนนะ ในจังหวัดสมุทรสาครเราเนี่ยนะจังหวัดสมุทรสาครเรานะครับ ต้องใบ้ไหมนะ ฝั่งตรงข้ามมหาชัยก็แล้วกันนะนี่ฝั่งตรงข้ามเมืองมหาชัยก็แล้วกันนะฮะ เออผมกินครั้งที่สองแล้วนะครับ เออโจ๊กใส่กุนเชียงเราไม่ค่อยเห็น แล้วบนโต๊ะเขา มีหมูหย่องไว้ให้ด้วย อารมณ์เหมือนข้าวต้มไหม <laughs> ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูหย่องอะอืม และโจ๊กเขาเขียวๆนะ เขียวๆใบเตยอืม อืม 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 เขียวๆใบเตยล่ะอย่างหนึ่งนะ ใส่ไอ้นี่ด้วย เขาเรียกอะไรตั้งฉ่ายเหรอ ที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะ หรือไชโปวะ ไม่รู้ไม่ค่อยรู้อะนะ มันก็แปลกดีอะ มันไม่เหมือนโจ๊กปกติที่เรากินนะ อืม อืม ข้าวเขาไม่ได้มี กลิ่นใบเตยมากหรอกมันแค่เขียวๆ กลิ่นแทบไม่มีอ่ะ ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า บางทีถ้าเกิดกลิ่นใบเตยมันเยอะไปอ่ะ มันหอมก็จริงอ่ะแต่มันดูแล้วมันรบกวนการกินนะถ้าเกิดกลิ่นใบเตยมันเยอะเกินไป หมูหยอง กินมันก็เข้าไหมเข้าอยู่แล้วล่ะเอกโจ๊กมันก็คล้ายๆข้าวต้มไปละ เราก็ห่างหายจากการทำคลิปกันไปนานนะครับเครื่องยังเหนืดๆนะ พูดไม่ค่อย ตะกุกตะกักก็ต้องขออภัยนะ ไม่ได้ทำมานานมากคลิปอะโรคกระเพาะนะครับอืมนี่ใส่แบบนี้เลยเฮ้ยกินเปล่าๆก่อนดิ อืม อืม หมูหย่องก็หวานหวานนะ แต่ไม่หวานมากนะไม่หวานมากไม่หวานมาก กินกับโจ๊กจืดๆอ่ะมันก็พอดีแล้วแหละ เครื่องปรุงเขามีให้หมดแหละมีน้ำส้มพริกซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลมีหมดนะ แต่ผมเป็นคนกินโจ๊กแล้ว ใส่แค่ซีอิ๊วพอละเค็มๆนะครับพอเลยจบ ไม่ไปใส่อะไรเยอะหรอก ใส่เยอะแม่งกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวซะอืม นี่ อืม น้ำเปล่าพี่เขามีบริการตัวเองนะ น้ำเปล่าบริการตัวเองพี่ครับน้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ ขวดหนึ่ง น้ำเปล่าเขามีอยู่แล้วให้บริการตัวเองเนี่ยดูนะ แต่ผมกินน้ำขวดนะครับ ขอบคุณครับพี่ อืม ตอนนี้โควิดยังระบาดอยู่นะต้องระวังนะครับระวังระวัง ไม่ใช่ไปกินตักกันส่งเดชแก้วหรือปะ อันนี้ไม่ได้ว่าเขานะแต่คือว่าแก้วเขามีเยอะนะครับอืม แบบนี้แหละคุ้มค่านะมีน้ำเปล่าไว้บริการนะ บางทีร้านข้าวแกงนะ มีผักมีน้ำพริกเรียงเอาไว้เลยฟรีนะครับ และตอนนี้ผมไปเพชรบุรีใช่ไหมไปบ่อยนะ ผมไปกินร้านอาหารที่เพชรบุรีเนี่ย ตอนเนี้ย กำลังแข่งกันจัดโปรโมชั่นน่าดูเลยนะคือการแถม พอลูกค้ามานั่งปุ๊บ เด็กเสิร์ฟจะเอาของมาแถมเลย อย่างเช่นขอเอ่ยก่อนมันเริ่มต้นจากร้านเอ่อ อาจจะเริ่มต้นจากร้านอื่นก็ได้แต่ว่าผมไม่เคยเห็นนะ ผมมาเห็นที่ร้าน บ้านต้นไม้ซีฟู้ดนะตรงบ้านแหลมนะครับที่กำลังโด่งดังอยู่ใน TikTok นะขณะนี้นะ พอลูกค้าไปนั่งนะเขาจะเอาหอยแมลงภู่นึ่งนะครับมาวางให้บนโต๊ะนะพร้อมน้ำจิ้มเสร็จสรรพนะครับ เห็นว่าเติมได้นะเติมกันจนกว่าจะหมดแล้วแหละมาคนสองคนก็วางให้นะครับ หอยแมลงภู่นึ่งนะฮะจานใหญ่ๆนะครับ มันก็ถือเป็นการเป็นโปรโมชั่นนะจัดโปรโมชั่นเพื่ออะไร สร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะ และตอนนี้ในเพชรบุรีนะครับเส้นบ้านแหลมนะบ้านแหลมบางแก้วหาดเจ้าสำราญเนี่ย ผมไปนั่งกินมา สองสาม ร้านล่าสุดเนี่ยนะ อย่างเช่นร้าน ครัวเข้าท่านะครับตรงบริเวณก่อนถึงหาดเจ้าสำราญนะ อาหารดีทีเดียวนะครับแต่ไม่ได้ทำคลิปนะผมกินแทบทุกวันแหละนะแต่กล้องบางทีไม่ได้เอาไปนะฮะก็เลยไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะกลับไปทำให้ดูนะ ร้านครัวเข้าท่าที่ บางแก้วนะ พอเราไปนั่งปุ๊บ เขาเอาสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ เส้นนั้นปลูกกันเยอะสาหร่ายพวงองุ่นอ่ะเขาเอาสาหร่ายพวงองุ่นมาวางให้เรานะหนึ่งจานนะครับพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ จิ้มกินไป ระหว่างรออาหารที่สั่งนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะแหมมันเกิดความประทับใจนะนะ ยุคนี้มันเป็นยุคของโปรโมชั่นและเส้นนั้นเนี่ยร้านอาหารเยอะมากตลอดทางอ่ะนะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับอ่า ไอ้ร้านนี้อยู่ตรงเอ่อแถวแถวตีนสะพานบางตะบูนนะครับถ้าขาเข้านะก่อนจะข้ามสะพานบางตะบูนเนี่ยนะครับอยู่ขวามือนะ ร้านเอ่อเจมอนริมอ่าวนะ ร้านนี้ผมก็แนะนำนะร้านเจมอนริมอ่าวเนี่ยนะครับ เมนูที่ผมแนะนำนะ หมึกน้ำดำนะครับ รสชาติเขา นุ่มอ่ะนะหมึกน้ำดำรสชาติเขานุ่มนะครับ แล้วก็ ปลากระเบนดำผัดฉ่านะโอ้โหอันนี้สุดยอดนะครับฝีมือการทำไม่ต้องพูดถึงนะนะ แล้วก็อีกเมนูนึงก็คือเมนูปลานะครับเป็นเขาเรียกว่าปลาสร้อยนะแต่ไม่ใช่ปลาสร้อยตัวใหญ่นะมันเป็นเอ้ยมันเป็นมันเป็นปลาสร้อยตัวใหญ่ไม่ใช่ปลาสร้อยตัวเล็กๆนะครับน่าลองดูลองดูละร้านไอ้ครัว อันนะเจมอนนะนะรู้สึกว่าจะมีในเพจมั้งแต่เป็นภาพนิ่งนะผมถ่ายเอาไว้นะครับน่ะลองไปกินดูอ่ะกลับมาสมุทรสาครบ้านเราอะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณก่อนถึงวัดช่องลมอะ ถ้าออกจากท่าหลอมมานะ ก่อนถึงวัดช่องลมแต่ถ้าเกิดเข้ามาจากทาง ถนนพระรามสองนะวัดหลังศาลนะ เลยวัดช่องลมมาหน่อยนะขวามือถึงนะ ไอ้ร้านตรงนี้จะมีตลาดนัดด้วยเอาง่ายๆเถอะหน้าวัดช่องลมอ่ะคงไม่ยากหรอกนะครับอ่ากินก่อน อืมอืม อืม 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 เฮ้ย อืมเดี๋ยว สั่งไข่สองด้วยนะ อืม อืมอืม อืมของมันก็เข้ากันได้อะเป็นท็อปปิ้งได้ ถ้าเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เราจะเจอพวกหนังปลาใช่ไหม การตลาดเหมือนกันนะเอามาวางก่อนแล้วก็รอรอแล้วก็นั่งกินกินกินผมคนหนึ่งอ่ะโดนหลายห่อจะได้กินเตี๋ยวนะ แต่เนี่ยเป็นหมูหยองนะครับ การตลาดเยี่ยมนะ เห็นปะอืม อืม กินเพียงว่าอร่อยนะทำเองไม่รู้นะเค็มๆอ่อนๆไม่มันมาก กุนเชียงบางอย่างมันมันมันนะไม่ไหวนะมันเกินไปนะครับอืม อืม นะ ฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เตือนกันด้วยความห่วงใยนะ นอกเรื่องอาหารแล้วนะครับ คือ ผมเพิ่งเสีย น้าชายผมไปนะ เสียชีวิตนะครับ จากการที่ สตาร์ทเครื่องรถยนต์เปิดแอร์เปิดเพลง แล้วก็เข้าไปนั่งฟังเพลงในรถนะครับ ทำมาหลายหนแล้วไม่เป็นไรนะ แต่ครั้งนี้เป็นนะครับ หลับไปเลยนะเพื่อนๆ หลับไปเลยครับ หมอชันสูตรออกมาแล้วว่าเกิดจากสภาวะหัวใจล้มเหลวนะ ก็พบ คาร์บอน ก็คงควันท่อรถนั่นแหละนะ ถ้าจอดที่โล่งๆเนี่ยไม่เป็นไรนะ แต่ครั้งเนี้ยนะครับเขาถอยหลังนะท้ายรถเนี่ยนะ ติดกับกำแพงบ้านมากเกินไปนะ ผมไปเห็นผมรู้เลยนะครับ แน่นอนสาเหตุนี้ชัวร์นะ ออกข่าวอยู่ที่ทุกวันนะครับ สุดท้ายมันก็ไม่วายที่จะมาเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเรานะยังไงต้องขอฝากย้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดใคร ได้รับได้ชมคลิปนี้อีกนะที่ผมพูดเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอะนะตายกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะ ร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ตกมาตายกันง่ายๆนะต้องฝากจริงๆนะ เวลาผู้ชายเราๆนะ เมาเมาไม่มาชอบหลับในรถนะ ผมก็เคยเมาหลับในรถเนี่ย เกือบหนเนี่ยเหมือนกันสี่แยกไฟแดงมหาชัยอ่ะ ดีนะตำรวจมาโบกนกหวีดแต่เช้าป่าปี๊ดปี๊ดเออสะดุ้งตื่นได้ เมาขึ้นไปนอนเปิดกระจกไปหน่อยหนึ่งนะ เวรกรรมแอร์เครื่องไม่ได้สตาร์ท ดีไม่ตายห่านะครับ เอาละก็คลิปนี้ก็ขอฝากประมาณนี้แหละนะอันนี้ผมฝากร้านเขาอีกรอบแล้วกันร้านเจ๊เนี่ยนะ ไม่คุยเขาอะนะ อยู่บริเวณหน้าวัดช่องลมนะครับเนี่ยริมทางวัดช่องลมเลยนะเจอก็จอดกินกันนะเช้าๆผมมาส่งลูกสาวเนี่ย คนนั่งกันแน่นๆตลอดอะนะไหลๆเข้ามาแน่นๆตลอดนะครับแต่วันนี้ประสบโอกาสเพราะว่าอะไรดูคนน้อยๆผมเลยเข้ามากินนะ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ฮะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ถ้าตรงไปทางนู้นใช่ปะท่าหลอมนะฮะตรงนู้นท่าหลอมนะ ถ้าออกไปทางนี้ก็ ออกถนนใหญ่แล้วนะครับอืม เอาละครับ หลังจากที่ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปกันมานานนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หลายอย่างจริงอะนะลูกไม่สบายเป็นอาทิตย์ไม่เหมือนอารมณ์ทำละคลิปนะ แล้วก็อะไรตัวเองมา อะไรกับพ่ออักเสบอีกนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอีกนะ เอาละก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ติดตามที่ยังอยู่นะครับ แล้วก็ ฝากดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็อย่าลืมที่บอกนะโดยเฉพาะผู้ชายอย่างเราเรานะเมาเมาอย่าไปนั่งในรถนะ เมาเมาสตาร์ทเครื่องนอนเนี่ยตายกันมาเยอะแล้วออกข่าวเยอะแล้วและล่าสุดผมก็เพิ่งเสียน้าชายผมไปนะ เพิ่งเผาไว้เมื่อวานเองนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะจะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะ ก็ฝากติดตามไปด้วยครับนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากร้านเจเขาด้วยนะร้านโจ๊กนะตรงหน้าวัดช่องลมเนี่ยใช้ได้เลยนะใครมีโอกาสเข้ามากินดูนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ